สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนห่างจบจากคุณแล้ว คนห่างจบจากคุณไปแล้ว ในตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ คนห่างจบจากคุณแล้ว ในตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูสถานการณ์ชีวิตเขาเป็นอย่างไร ชีวิตเขา อืม ไก่ทองปราบชาละวัน การต่อสู้ แข่งขัน อืม พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร เทพจันทร์ ดูชีวิตเขา ดูเขาจะทุกข์ เรียกร้องอ้อนวอนร้องขอให้ได้มาในสิ่งที่ปรารถนา แย่งชิงต่อสู้แข่งขันเอาชนะ ในหลายๆด้านในชีวิตเขานะคะ แล้วเขาทำให้เขาสับสนลังเลอ่อนไหววิตกกังวล ยังต้องคิดต้องเลือกต้องตัดสินใจ มีภาระต้องแบกรับ วุ่นวาย คิดไม่ได้แก้ไม่ตก แล้วกลัว กลัวการสูญเสียพลัดพรากจากของรักคนรัก วุ่นวายใจ เขาเป็นคนที่ไม่สามารถเข้าถึงความรู้สึกนึกคิดของเขาได้นะคะ นี่ก็ต้องคิดต้องเลือก นี่ก็เรียกร้องอ้อนวอนให้ได้มาในสิ่งที่ปรารถนา ต่อสู้แข่งขัน แย่งชิง การขัดแย้งในชีวิตวุ่นวาย เรามาดูความรักเขาเป็นอย่างไรความรักเขาเป็นอย่างไร ความรักของเขา กุมารทอง เทพจันทร์ วิตกกังวลกับความรักนะคะ ต้องคิดต้องเลือก พญายมราช การจบพลัดพราก การจาก ความทุกข์ ความเสียใจ ทำร้ายจิตใจแต่เขาความรักเขา เขาต้องการความรัก รักที่ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ แล้วถ้าเจอคนที่ใช่เขาก็สามารถพร้อมแต่งงานอยู่กินกันจนแก่จนเฒ่า รอคอยได้ แต่รักเขาเนี่ยค่ะ ยัง ยังผิด ผิดหวัง พลัดพราก การทำร้าย ความทุกข์ เขารักใครแล้วก็จะทุ่มเทให้กับความรัก รักรวดเร็ว รักง่ายดายเร็วรักด้วยความอ่อนไหวใจอ่อนขี้สงสาร ทำให้เกิดปัญหา รัก ดูเขาจะทุกข์วิตกกังวลกับความรักนะคะ วุ่นวายใจ รัก เขาจะเขาปรารถนารักที่ดี สถานการณ์ความรักเขา รักที่เหมาะสมกับเขาต้องเป็นผู้ใหญ่ สามารถให้ความรักความอบอุ่น เป็นที่พึ่ง เป็นที่ปรึกษา กับเขาในทุกๆด้านในชีวิต จะเป็นคู่ที่ดี แล้วเขาเป็นคนใจอ่อน อ่อนไหวใจอ่อนขี้สงสาร ทำให้ผิดหวังเสียใจกับความรักได้ตลอดเวลา นี่ก็ทุกข์ การจบ การทำร้าย การเจ็บปวด ในหัวข้อคนห่างจบจากคุณแล้วในตอนนี้ เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชีวิตเขา แล้วความรักเขา เป็นอย่างไรบ้าง คนห่างจบจากคุณแล้วในตอนนี้ เขาเป็นอย่างไรบ้าง ของขวัญ หัวใจว่างเปล่า ไปต่อไม่ไหว ดูเขาจะ มีปัญหากับความรักกับชีวิตความรัก ไปต่อไม่ไหวได้ ไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการที่เขาปรารถนาที่เขาหวังไว้นะคะ ในชีวิตความรัก หัวใจเขาก็ว่างเปล่า ดูว่าง ดูผิดหวังเสียใจ รักใครไม่ได้ หรือจะมีคนรักอีกก็มีผิดหวังไม่ได้ดังที่คิด ไปต่อไม่ได้ ต้องการความรักที่ดี ของขวัญเป็นของขวัญ หรือเขาว่าคุณเป็นของขวัญที่ดี ผลประโยชน์บังตา เขาเห็นผลประโยชน์บังตา เห็น เหมือนสิ่งไม่ดีเป็นสิ่งที่ดี บังตาเขาไว้ใจอ่อน ดูเหมือนเขาจะ อันนี้ก็ใจอ่อน อันนี้คุณเป็นของขวัญ เขายังคิดถึงคุณ ความรักเขานะคะ ไปต่อไม่ไหว ไม่ได้ ไม่ได้ดังที่คิด หัวใจว่างเปล่า รักใครไม่ได้อีก เหลือเหมือน กำลังวิตกกังวลแล้วเขาว่าผลประโยชน์บังตาเขา ที่เขา มองเห็น สิ่งที่ ว่าสิ่งที่ไม่ดีว่าเป็นสิ่งที่ดี เห็นแก่เงิน เห็นแก่ความสุขส่วนตัว เห็นแก่ผลประโยชน์ด้วยตัวเขาเอง เยียวยาหัวใจ ตอนนี้เขากำลังเยียวยาหัวใจเขา เขาเสียใจ เศร้า ผิดหวัง เติบโต แต่เขาก็ต้องการความรักที่เจริญเติบโตก้าวไปข้างหน้า เหมือนเขาก็ยังรักคุณอยู่ รักที่เติบโต เพราะเขารักใครไม่ได้ ว่างเปล่า รักคุณเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่ก็มีคำถามสับสน แต่เขาก็หาคำตอบเขาไม่ได้ จะทำอย่างไรก็ไม่ได้ มีแต่คำถาม แล้วพอไปต่อไม่ไหวนะคะ แล้วคำถามใบนี้ก็ไปต่อไม่ไหว ไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ รักว่าจะต้องการไปต่อกับคุณ แล้วก็ยังมีคำถาม เป็นไปได้ไหม คุณจะรักเขาไหม เป็นอย่างไรนะ มีแต่คำถาม แล้วเขาจะมีรักใหม่ ก็ไปต่อไม่ได้ ไม่เข้าใจเขา เขารักใครอีกไม่ได้ หรือรักเขาไม่สมหวัง ห่างไกลใจจาง ดูเขาจะเนี่ยค่ะ เขาว่าคุณไม่รักเขา เขาเห็นแต่ผลประโยชน์บังตา แล้วห่างไกลทำให้เขาบาป เขาก็รู้นะคะ เขาว่าเพราะบาป เพราะเป็นการกระทำของเขาเอง ในหัวข้อคนที่ห่าง ห่างจากคุณไป ห่างจบจากคุณไปนะคะ ในตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง ดูเขาจะไม่สมหวังดังที่คิด เพราะเป็นการกระทำของเขาเองที่ห่างจบจากคุณ แต่เขาก็ยังมีคุณอยู่ เป็นการกระทำของเขาที่เขาต้องเจ็บ ต้องเจอแบบนี้ ต้องได้มาเยียวยาหัวใจ แล้วทุกอย่างก็ไปต่อไม่ไหว ที่เขาหาคำตอบยังไม่ได้ เพราะเขาเนี่ยค่ะ เห็นแต่ผลประโยชน์ เห็นแต่สิ่งบังตาเขานะคะ ความสุขสิ่งที่ทำให้เขาเป็นบาป ตัวตลก แต่เขาก็ยังว่าคุณน่ารัก แอบรัก เขาแอบรักคุณอยู่ คนละโลก โลกคนละใบ แต่ก็อยู่ความแตกต่างกันนะคะ คุณกับเขา อยู่ไกลกันห่างกันแล้ว แตกต่างกันแล้ว คนที่ห่างจบจากคุณไป ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาเป็นอย่างไรอีกค่ะ ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ คน คนห่างจบจากคุณแล้ว ในตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาห่างจบจากคุณแล้ว ไปจากคุณแล้ว รักไม่ได้ ดูนิ่งความรักเขา ไม่มีใครรักเขา จากอย่างเข้าใจ ห่างจบจากเขาจากคุณเขาก็เข้าใจ เข้าใจที่เป็นอย่างนี้ เสน่ห์แรง แต่เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ต้องไกลต้องห่าง เขาก็ทุกข์ เขาไม่อยากไกลอยากห่างจากคุณ หลงรักตัวเอง เขาเป็นคนที่รักแต่ตัวเอง แต่เขากำลังพูดกับตัวเขาเองอะ เขาจะทำอย่างไร เพราะนี่ค่ะ รักไม่ได้กับคุณ ไปต่อไม่ได้ รักไม่ได้ ต้องไกลต้องห่าง แต่เขาเข้าใจที่เกิดขึ้น แต่เขาก็ไม่อยากห่าง แต่เขาก็บอกเขารักแต่ตัวเอง ทำอย่างสิ่งที่เขาต้องการให้ได้ดังใจเขา เขากำลังพูดคุยกับตัวเขาว่าจะเอาอย่างไร ทำอย่างไรกับชีวิต กับความรัก แต่คุณก็ยังเป็นดวงใจของเขาอยู่นะคะ ถึงรักไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ความคิด ความแตกต่างกัน ชอบคนละอย่างคนละแบบ คุณกับเขาไม่เหมือนกัน เป็นอุปสรรคปัญหา ต้องจาก แต่เขาก็เข้าใจด้วยปัญหา แต่เขาก็ยังเศร้าอยู่นะคะ เสียใจ ต้องครอบครัวหรือคนต้องการคนปลอบใจ อยู่ในความเศร้าเสียใจ เขาก็ยังมีคุณอยู่ ยังคิดถึง ยังเป็นห่วง ขึ้นโรงขึ้นศาล ต้องการความยุติธรรม เนี่ยเขาก็คิดทุกวิตกกังวลว่าความยุติธรรมเที่ยงตรง ต้องการความเป็นเที่ยงตรงเป็นธรรม หรือคิดในทางที่เที่ยงตรงเป็นธรรม คู่กับไพ่ต้องยื้อ เขาก็ยื้อจะทำอย่างไร จะยื้อหรือต้องแก้ไข ต้องเคลียร์หัวใจเขานะคะ แล้วเขาก็คุยกับตัวเขาเอง เขาวงกต ชีวิตเขาความรักเขาซับซ้อนมาก สับสน เหมือนอยู่ในเขาวงกต วุ่นวายใจทุกเรื่องความรักอยู่นะคะ เริ่มต้นใหม่ แต่เหมือนเขาก็คิดอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่ก็เป็นไปไม่ได้นะคะ จากลากันแล้ว เหมือนเป็นวิญญาณจับต้องไม่ได้ คุณกับเขาแตกต่างกัน แต่ก็เติมเต็มชีวิตเขานะคะ อันนี้ก็แตกต่าง มีความชอบคนละอย่างคนละแบบ พรหมลิขิต เป็นเหมือนพรหมลิขิตชีวิตเขากับคุณ คน คนที่คนห่างจบจากคุณแล้วในตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างนี่ค่ะ ชีวิตเขา ความรักเขาก็ยังอยู่ในเขาวงกตวุ่นวายใจ แต่เขาเข้าใจระหว่างที่คุณกับเขาต้องไกลต้องห่างต้องจากต้องจบ ด้วยความคิดไม่ ไม่ตรงกัน